หัวข้อถัดไป เราจะมาดูนะครับ วิธีการสร้างนะครับ ทะเบียนรับส่งหนังสืออันนี้สำคัญนะครับ เวลาเราสร้างยังไงนะครับ หนังสือส่งถึงใครนะครับหน่วยงานไหนภายนอกภายในนะครับ flow หรือลำดับขั้นตอนการทำงานของระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ และผู้ใช้งานที่เกี่ยวข้องนะครับ เมื่อกี้เข้าไปนะครับตะกร้าส่วนนะครับในตะกร้าส่วน ก็คือจะประกอบด้วยเจ้าหน้าที่นะครับ คนหนึ่งอย่างผมนะครับ ผมก็คือเจ้าหน้าที่แล้วก็ผอส่วนก็คืออย่างผอพรทิพย์นะครับผมกับผอพรทิพย์เนี่ยก็จะอยู่ในตะกร้าก็คือส่วนเดียวกันนะครับมองเห็นเหมือนกันนะครับ ตะกร้าผอกองสำนักนะครับก็จะประกอบด้วย user ผอกองสำนักนะครับ ก็คืออย่างศูนย์ให้เขาเป็นผอชมเชยนะครับแล้วก็ผอส่วนทุกส่วนนะครับในกรณีที่มีการรักษาราชการแทนนะครับ แล้วก็ยอสำนัก ที่รับส่งหนังสือแทนผอนะครับ อาจจะคือ1ท่านหรือ2ท่านก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่กองสำนักนั้นๆครับ3คนนี้จะเห็นเหมือนกันหมดนะครับเห็นตะกร้าผอเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับตะกร้ารพสนะครับก็คือ user ของรพสนะครับ แล้วก็ user ของอบนะครับที่คอยรับส่งหนังสือแทนรพสนะครับรพสและ user อบก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับตะกร้ารพสคือเลขาธิการรพสนะครับก็คือมี user ของเลขานะครับแล้วก็ user ที่รับส่งหนังสือแทนเลขานะครับ อยู่ในตะกร้าเดียวกันนะครับ flow การทำงานนะครับของหนังสือรับเข้าภายในนะครับ เมื่อเรา login นะครับ เข้าสู่ระบบสารบรรณนะครับ ผ่าน login คือ login ครับระบบปกตินะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในตะกร้าผอ.กองสำนักนะครับ user ธุรการนะครับเมื่อมีหนังสือเข้านะครับก็ลงรับหนังสือนะครับ ในตะกร้าผอ.นะครับแล้วตรวจสอบภารกิจนะครับว่าเป็นของส่วนใดนะครับแล้วก็ตั้งแท่นเสนอผอ.นะครับ เมื่อผอ.เห็นหนังสือแล้วนะครับก็บันทึกข้อสั่งการนะครับ บันทึกเสร็จแล้วนะครับ user ของ ธุรการคนเดิมเนี่ยนะครับก็ สอบนะครับว่าเป็นหนังสือสั่งการหรือหนังสือเวียนนะครับถ้าเวียนหนังสือก็เวียนออกไปเลยนะครับโดย user คนนั้น user ธุรการนะครับก็เวียนออกไปเลยผ่านอีเมล ผ่านไลน์แล้วแต่ สำนักนั้นๆนะครับ ถ้าเป็นหนังสือสั่งการนะครับ user ของธุรการนะครับที่เป็นหน้าห้องของผอ.เนี่ยนะครับก็ ส่งหนังสือสั่งการ ไปยังผอ.ส่วนนะครับที่ได้รับมอบหมาย ก็คือตะกร้าเข้าตะกร้าส่วนนะครับ ที่เห็นทั้งคู่นะครับทั้งเจ้าหน้าที่และผอ.ส่วนเห็นเหมือนกันนะครับ เมื่อ user ผอ.ส่วนนะครับ เห็นหนังสือแล้วนะครับก็ รับหนังสือนะครับผอ.ส่วนต้องรับเองนะครับในตะกร้าส่วนกดรับเอง รับแล้วก็ บันทึกงานนะครับแล้วก็ส่งอีเมลไปยังเจ้าหน้าที่คนนั้นนะครับที่ได้ ที่ได้รับข้อสั่งการมานะครับ เข้าไปยังเจ้าหน้าที่คนนั้น เมื่อเจ้าหน้าที่คนนั้นเห็น หนังสือทางอีเมลแล้วนะครับ ปฏิบัติงานเรียบร้อยนะครับ ก็ ส่ง นะครับ การทำงานนะครับ ไปยังผอ.สำนักผ่านระบบสารบัญแล้วก็บันทึกงานผ่านไลน์หรือวาจาก็ ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานเมื่อกี้นะครับ คนนี้นะครับ ก็เข้าไปในระบบนะครับ เข้าไปบันทึกงาน แล้วก็แจ้งผลปฏิบัติงานในระบบนะครับ แล้วก็ปิดงาน ก็คือจบขั้นตอนของหนังสือรับเข้าภายในนะครับ หนังสือรับเข้าภายในนะครับการลงรับเอกสารนะครับ กรณีที่ มีเอกสารที่เป็นเอกสารตัวจริงมานะครับ สมมุตินะครับ ยท เราเอาเลขที่เอกสารตัวจริงนะครับ กรอกเข้าไปใน ตรงนี้เลยนะครับ เลขที่เอกสารนะครับ แล้วก็จากใครนะครับ สมมุติว่าจากผอ.อย.นะครับ ถึงสสทศนะครับ เรื่อง ส่งรายชื่อสมมุตินะครับ รายชื่อ ขอรอ ละเอียดไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็คือที่จำเป็นก็คือใส่ที่เป็นจุดๆเนี่ยนะครับ โอเค แล้วก็ สมมติรายละเอียดผมใส่แล้วกัน เป็นรายละเอียดแล้วก็กดบันทึกนะครับ สร้าง ได้แล้ว อันนี้ก็คือเป็นการลงรับปกติที่เราทำเป็นหนังสือที่ ไม่มีการสแกนผ่านระบบนะครับ เป็นหนังสือตัว สีฟ้าเนาะ แล้วก็เอาหนังสือสีฟ้าฉบับนี้สแกนเข้าระบบนะครับ โดยคลิกที่ ตัวสแกนนะครับ หรือถ้า ตัวสแกนตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลงไว้เนาะ มันก็จะถ้าเกิดลงสแกนไว้มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นเครื่องสแกนนะครับ ก็สามารถสแกนเข้าไปได้ เอาหนังสือที่รับเป็นตัวสีฟ้าสแกนเข้าให้เป็นสีส้มนะครับ จบ อันนี้คือเป็นหนังสือ รับเข้าปกตินะครับ ที่ มีการ ถือเข้ามาหรือไม่ได้ผ่านระบบเข้ามานะครับ